สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องพระบ้านๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ มีมาหนึ่งชุดนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด ห้าสิบสอง รายการเลยนะคะ เดี๋ยว เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เนื้อสีออกเขียวๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเก่าๆนะคะ มีคราบกุแบบนี้มาเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังนะคะ มีรอยบางแบบนี้มานะคะ องค์นี้นะ น้องเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนะคะ ก็เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะ คราบความเก่านะคะ ดูคราบความเก่าได้เลยนะคะ นี่นะ น้องส่องให้ดูด้านหลังกันด้วยเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ถ้าพี่ๆชอบใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สาม ส่องให้ <coughs> ส่องให้ดูด้านหลังกันด้วยเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นเหมือนเนื้อแบบละเอียดมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อละเอียดมากเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ พี่ๆชอบรายการไหนนะคะ สามารถ แอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาปิดโดยตรงก็ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรูป เรือนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลย น้องมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อแบบนี้ อันนี้จะมีเศษแบบว่า เขาเรียกว่าดินกุนะคะ กุกำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้นะคะ ดินสีออกส้มๆนะคะ ติดมาที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ชอบรายการไหนนะคะ โทรมาปิดกับน้องได้เลย ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ ตรงนี้นะคะ รายการที่แปดนะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าองค์นี้มีคราบสีเขียวนะคะ ลงรักมาด้วยนะคะ ลงรักคราบเหมือนคราบลงรักเนี่ยจะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ แล้วก็มีรอยปิดทองมาที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นเกศชโยนะคะ เกศชโยเจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ เนื้อ เนื้อพระสวยนะคะ เนื้อพระสวยละเอียดเลยนะคะ ดูจากคราบความเก่านะคะ ก็จะมีรอยดำรอยตำหนิบ้างนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ จะเห็นรอยกุกำแพงเพชรนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกุกำแพงเพชรนะคะ ดินกุแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้ก็ทรงรูปรูปทรงคล้ายๆพระเกศชโยนะ แต่เหมือนจะฐานเขาจะ แตกต่างกันที่ฐานนะคะ ลองดูฐานพระได้นะคะว่าบางทีน้องก็ไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่นะคะ อ่า รู้จักบ้างบางรายการบางองค์นะคะ องค์นี้นะ องค์นี้ก็สวยนะคะ เนี่ยฐานเขาสวยเลยนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกันต่อนะคะ มาส่องให้ดูด้านหลังกันต่อนะคะ องค์นี้นะคะ รายการละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อว่านเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านเลยนะคะ เนื้อเก่าๆกุๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นรูปไก่นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปไก่แบบนี้นะคะ เป็นกฐินห้าสี่นะคะ วัดตะโกนะคะ หลวงพ่อรวยนะ ใส่กรอบมาให้แบบสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระผงปิดตานะคะ ปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ดูเนื้อผิวนะคะ ดูคราบความเก่าแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะ ราคาอยู่ที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อสวยๆเลย รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สิบหก องค์นี้เป็นพระคุณแผนนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เนื้อผิวนะคะ เนื้อผิวส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้นะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ เป็นเนื้อดินแบบนี้เลยนะคะ ดินเก่าๆนะคะ มีรอยกุรอยผุนะคะ ของพระคุณแผนนะคะ องค์นี้นะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระคุณแผนเหมือนกันเลยนะคะอันนี้นะนะคะจะส่องได้ง่ายเลยนะคะเพราะไม่มีกรอบสะท้อนเลยนะคะดูจากความเก่านะคะดูจากคราบความเก่านะคะเนื้อพิมพ์เนี่ยยังสวยชัดเจนอยู่เลยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่สิบแปดนะคะน้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญรุ่นพันพันล้านนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพันพันล้านนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะเนื้อรมดำแบบนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันเหรียญนี้นะคะพร้อมกรอบอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะองค์นี้นะรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะน้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะซุ้มกอเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเลยนะคะเก่าๆเดิมๆเลยองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญรุ่นนารายจักรนะคะเหรียญนี้นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้นะคะรุ่นนารายจักรนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะองค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญรูปกลมนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังนะคะเป็น อันนี้เดี๋ยวน้องอ่านให้ฟังนะคะพระอาจารย์วรานะคะ ปุญญวโรวัดโพทองนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นธรรมจักรทองนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังจะมีแต่รอยจานนะคะด้านหลังจะเป็นรอยจานมานะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะราคาสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเลยนะคะเป็นทรงเหรียญโล่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อเหรียญได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ วัดกาหลงแบบนี้นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ เป็นทรงหยดน้ำนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันมาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะ เป็นเหรียญรูปทรงเตารีดนะคะ หลวงพ่อเกิดนะคะ องค์นี้นะคะ มีรอยจานมานะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อเกิดมีรอยจานมาด้านข้างแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตอกโค้ดมา เก้าศูนย์ นะคะ แล้วก็วอแหวนพอพานทอทหารแบบนี้เลยนะ มีรอยจานด้านหลังมาด้วยนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ น้องเปิดที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นรุ่นพ่อ รุ่นเมตตาพ่อให้รวยนะคะ รุ่นเมตตาพ่อให้รวยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ มีต่อโค้ดว่าแจกนะคะ ที่จีวรแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ มีถุงถุงเงินนะคะ แล้วก็ถุงทองนะคะ เขียนว่าศิลาเงินศิลาทองนะคะ เหรียญนี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเหรียญแกะบล็อกแกะมือนะคะ จะแบบตื้นๆนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเป็นพระนารายณ์นะคะ เป็นพระนารายณ์นั่งแบบนี้นะคะ มีคำว่ารวยรวยล้านล้านนะคะ เหรียญนี้นะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นเนื้อรมเหมือนเนื้อรมดำนะคะ เป็นเหมือนเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้นะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นรุ่นเมตตาพ่อให้รวยนะคะ หลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันนะคะ ได้มาสองเหรียญนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องได้มาสองเหรียญเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เมตตาพ่อให้รวยนะคะ ชอบใจถูกใจเหรียญไหนนะคะ แจ้งหมายเลขให้น้องได้เลยนะ องค์นี้นะคะก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้องเปิด สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีให้ทุกรายการเหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ให้สิทธิ์สำหรับพี่ๆที่พร้อม พร้อมรับเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นรุ่นเจ้าสัวนะคะ เป็นรุ่นเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะ เหรียญนี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ด้านหลังเหรียญนี้นะคะ มีรอยจานมาแบบนี้นะคะ มีรอยจานมาแบบนี้นะคะ เต็มหลังเหรียญเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สามสิบ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญรูปทรง รูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ เขาจะมีต่อมาแบบนี้นะคะ เหรียญนี้นะ น้องก็เปิดที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญพระลีลานะคะ เป็นพระลีลานะคะ ลีลาย่อแบบนี้นะคะ เป็นพระลีลาย่อแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูเนื้อนะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ ชอบเนื้อแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นงานเลี่ยมนะคะ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ โชคเหนือเมฆนะคะ โชคเหนือเมฆนะคะ เหรียญนี้หลวงปู่มหาศิลานะคะ โชคเหนือเมฆนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นยี่ก่อฮงนะคะ ด้านหลังเป็นองค์ยี่ก่อฮงแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญแบบว่าเกี่ยวกับทางโชคลาภนะคะ เป็นเหรียญโชคลาภนะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นพระรูปทรงแบบนี้นะ เป็นพระรูปทรงแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนแบบคล้ายๆ คล้ายๆกับเหรียญ น้องก็จำไม่ได้แล้วนะ เคยมีอยู่นะคะ แบบนี้นะ อันนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ องค์นี้นะคะ ดูจากความเก่านะคะ ก็สภาพก็ตามแบบนี้เลยนะ น่าจะผ่านการใช้งานมานะคะ หรือว่า หรือว่าการเก็บนะคะ หน้าเขาก็จะแบบยังเห็นอยู่นะว่าเป็นพระศิวลีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ น้องส่องให้ดูคราบนะคะ ให้ดูคราบสี มีคราบสีเขียวขึ้นมาที่เนื้อเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะเป็นต่อเป็นโค้ดนะคะ ต่อโค้ดหมูนะคะ เก้าตัวนะคะ เนี่ยทรงเหรียญนะคะ ลองดูลองชมกันนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นลำดับที่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็น เป็น เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ปกโพด้านหลังเนี่ยจะเป็น เป็นพระแม่โพธิ์ศพ ใช่ไหม แบบนี้นะคะ เป็นแบบพระแม่แบบบีบน้ำมวยผมอะค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นนะคะ แบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ก็สวยๆเลยนะคะ วัดบางพระเนี่ยอยู่จังหวัดนครปฐมเนาะ อ่า องค์นี้นะคะ มีฝังกิ่งมาใต้ฐานพระแบบนี้นะคะ เหรียญนี้ก็ราคา สองร้อย เป็นรูปหล่อนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันเลย รายการที่ สี่สิบ เอ้ย รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เนื้อองค์นี้จะออกเก่าๆหน่อยนะ เนื้อองค์นี้จะเก่าๆหน่อยนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นเนื้อออกสีดำๆนะคะ เป็นเนื้อออกสีดำๆนะคะ อันนี้คือเก่าจริงนะคะ ดูจากกรอบก็รู้เลยนะ ดูจากกรอบก็รู้เลยนะคะ สภาพความเก่านะ อันนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาแบบนี้เลยนะ อันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ทำมาเลยนะคะ แบบนี้ดู ดูจากความเก่าความเก็บนะคะ เหรียญพระผงสุพรรณนะ มาต่อกันที่รายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรน้องไม่มั่นใจนะ น้องไม่มั่นใจนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ เหรียญหล่อนะคะ อันนี้เป็นหล่อโบราณด้วยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณด้วยนะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พี่ดูภาพความเก่าได้เลย พี่ดูภาพความเก่าของพระพุทธชินราชได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ขึ้นแบบเขียวๆ เป็นไข่ๆเขียวๆเลยนะ ดูจากเนื้อผิวเนี่ย ดูจากเนื้อผิวเนี่ยดูง่ายเลยนะ ดูง่ายเลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ อันนี้ก็เหมือนพระท่ากระดานเลยนะคะ แต่เป็นแบบทรงยืนนะ เป็นทรงยืนแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นทรงยืนแบบนี้เลย ดูจาก ดูจากรอยนี่ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพูนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพูนนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดเลย องค์นี้เนี่ยจะเป็นเหรียญหล่อนะคะ วัดไผ่ล้อมนะ จังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเหรียญหล่อด้วยนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ทรงบล็อกเนี่ยเหมือนเป็นบล็อกแกะมือเลยนะคะ เป็นบล็อกแกะมือนะคะ หล่อแบบ เป็นเหรียญหล่อนะ หนูว่าเป็นเหรียญหล่อนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ แบบนี้เลย ส่องให้ดูด้านหลังกันด้วย ส่องให้ดูด้านหลังกันด้วยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเนื้อ น้องไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวลองดูกันได้เลยนะ แบบนี้นะคะ พระแบบนี้นะ เป็นทรงเหมือนทรงระฆังเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญด้านหลังเนี่ยจะเป็นหนุมานนะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะ สวยเลยนะคะ สวยเลย เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะ เหมือนเนื้อซาตินเลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นอาแปะโรงสีนะคะ รวยทางเดียวนะคะ รวยทางเดียวอาแปะโรงสีนะคะ ด้านหลังมียันหนึ่งกาแบบนี้นะคะ ด้านหลังมียันมาหนึ่งกาแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญรวยทางเดียวนะคะ อาแปะโรงสีนะคะ เป็นมังกรคู่ด้วยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เขียนว่าหนึ่งหกแปดนะคะ รวยทางเดียวเลย รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิ่นกฐินนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ เหรียญนี้รูปหล่อนี้เป็นรูปหล่อฉลองอุโบสถนะคะ รูปหล่อฉลองอุโบสถนะคะ หลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัดเกิ่นกฐินนะคะ ด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีเลขโค้ด มีเหมือนตอกโค้ดมาด้วยนะคะ มีตอกโค้ดมาด้วยนะคะ เป็นเหรียญทองเหลืองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้จะมีเขียนว่าร้อยล้านนะคะ เป็นถุงเงินร้อยล้านนะคะ รุ่นเจ้าสัวนะคะ ส่องให้ดูให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ เจาะส่องให้ดูให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไป่นะคะ มีต่อคำว่ากรรมการมาด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะต่อกรรมการมาด้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อไป่นะคะ ด้านหลังนะคะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ดูได้ชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะ เนื้อเก่ามาแบบนี้เลยนะ องค์นี้รายการที่ห้าสิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสอเสือกอไก่แบบนี้นะคะ เป็นพระ พระนามาภิไรพิไทยนะคะสกนะคะ สองห้าสี่สี่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ใต้ฐานนะคะ มีต่อโค้ดนะคะ มาสามโค้ดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นอาจารย์นองนะคะ วัดทรายขาวปัตตานีนะคะ อาจารย์นองวัดทรายขาวปัตตานีนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แดงๆแบบนี้เลยนะ เนื้อผิวแดงๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านใต้ฐานนะคะ เนี่ยเขาจะมีเขียนว่าอาจารย์นองนะคะ อาจารย์นองวัดทรายขาวปัตตานีนะคะ ตอกมาใต้ฐานแบบนี้นะคะ ตอกมาใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะ สามารถบอก แจ้งเป็นหมายเลขให้น้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ